คักเสย ที่นี่คำมิก ต้องเฮ็ดอันนั้นกัน เหลือจากบ้านนะ คักบ่ คักไหมจ๊ะ สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะนี่ มารีวิวขนาดนี้นะ ก็โอเคอยู่นะ แต่ต้องมี ผ้ายางมากั้น คิวยัง วิวก็มืดไปหน่อย ตรงนี้มีรีสอร์ทด้วยนะคะ ข้างหลัง รีวิวดีแบบนี้ต้องขอสปอนเซอร์แหละ ลูกสาวของเราสะอาดแล้วจ้า คัก ติดตั้งแบบนี้ไว้ล้างอยู่บ้านได้บ่ อืมช่วยด้วย เอาเอาแบบนี้ไปติดตั้งไว้ล้างอยู่บ้านได้บ่ กินหยังวะ